สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องของพี่ฝนทุกคนนะคะ สวัสดีอิสระเสรี วันนี้พี่ฝนไม่พลาดที่จะออกมาแสดงความยินดีกับคนไทยทั่วทั้งประเทศในการที่เราได้มีการเปิดหน้ากากถอดหน้ากากกันเป็นวันแรกทั่วทั้งประเทศ เป็นการอภิจิตหมู่เลยนะคะ จิตของทุกท่านได้เป็นอิสระจากหน้ากากแล้ว เป็นอิสระกันทั่วทั้งประเทศเลย เป็นชนกลุ่มใหญ่เลยของประเทศเรานะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ แสดงความยินดีกับเพื่อนๆพี่น้องของพี่ฝนทุกท่าน รู้สึกโปร่งโล่งสบายใช่ไหมคะ พี่ฝนก็ไม่ลืมที่จะมาแสดงความยินดีกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ อันนี้คือเรื่องที่1 เรื่องที่2ของพี่ฝนที่เป็นเรื่องข่าวดีสิ่งที่พี่ฝนพูดเนี่ยจะเป็นประสบการณ์ตรงของพี่ฝนนะคะ เรื่องที่2ก็คือที่พี่ฝนเคยพูดเรื่องเงิน 500,000 แล้วพี่ฝนก็ได้รับของขวัญได้รับข่าวดีจริงๆด้วย พี่ฝนได้รับข่าวดีได้รับของขวัญจาก พระเจ้าจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากทวยเทพของพี่ฝนนะคะ ก็คือพี่ฝนก็ได้รับเป็นเงินกลับมา มีการทยอยคืนมาให้นะคะ เป็นยังไงบ้าง เรื่องที่2ในสิ่งที่พี่ฝนพูดนี่ก็คือพี่ฝนจะพูดตามประสบการณ์ของพี่ฝนนะคะ ซึ่งเพื่อนๆลองย้อนดูประสบการณ์ของตัวเองนะคะ แล้วหาให้เจอนะว่ามีเรื่องดีอะไร ข่าวดีเรื่องที่3ก็คือว่า พี่ฝน นึกถึงตอนที่ตัวเองไปเที่ยว พี่ฝนให้ของขวัญตัวเองในทุกเดือนว่าพี่ฝนจะไปเที่ยวทุกเดือนเลย จะเที่ยวใกล้เที่ยวไกลก็ถือว่าเป็นการไปเที่ยว การไปเที่ยวทุกคนก็จะรู้เนาะ เราก็มีความรู้สึกสบายใจ มีความสุขเบิกบานใช่ไหม ใครๆก็ชอบไปเที่ยว และพี่ฝนก็สังเกตว่าเวลาพี่ฝนไปเที่ยว เงินเข้าค่ะ อันนี้ก็เลยเป็นเรื่องข่าวดีอันที่3ที่พี่ฝนจดจำได้นะคะ เพื่อนๆทุกท่านลองย้อนดูประสบการณ์ของตัวเองนะ แล้วก็ คิดให้ได้ ว่าในแต่ละวันเรามีเรื่องดีๆ เรามีข่าวดีอะไร และบันทึกเรื่องนั้นให้จำให้แม่นๆเลยนะคะ แล้วเราก็จำจำจำ จำเป็นความรู้สึกนะคะ เราสื่อสารกับ จิตใต้สำนึกของเราผ่านความรู้สึกภายในร่างกายของเรา เราต้องจำความรู้สึกนั้นให้แม่น แล้วก็ copy คิดวนซ้ำๆ คิดวนซ้ำๆ แล้วกฎแรงดึงดูดที่สื่อสารกับเรา เขาทำงานด้วย ความรู้สึก มันจะเกิดขึ้นได้ง่าย เกิดขึ้นได้บ่อยตามความรู้สึกของเรา แต่ถ้าเกิดในบางช่วงขณะที่เรามีความทุกข์ หรือมีความคิดฟุ้งซ่าน หรือว่ามีเรื่องอื่นๆมา เราก็ให้รู้ตัว แล้วเราก็ ดีดทิ้ง ตัดทิ้ง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ให้เรารู้สึกตัว ให้เรามีสติให้บ่อยที่สุด และเราก็อยู่ในความเบิกบาน ใช้รอยยิ้มนำนะคะ ยิ้มนำ ฉีก ทำปากให้กว้างๆ แกล้งยิ้มแกล้งยิ้มไปก่อนแล้วร่างกายนำความรู้สึกที่พี่ฝนเคยพูดในไลฟ์นะคะให้กายนำจิตใจและความรู้สึกนั้นจะเกิดขึ้นได้ง่ายอารมณ์ดีทำให้บ่อยๆทำให้ถี่ให้ความรู้สึกดีความรู้สึกเบิกบานมันชนะความทุกข์ที่ขึ้นมาโดยอาจจะมีคำพูดหรือความคิดเงียบๆของเราเป็นการแบบเราสื่อสารในใจให้เขานะว่าไม่เป็นไรฉันอยากมีความสุขฉันอยากมีความสุขแล้วก็ทำอารมณ์คึกคักกระดีกระดาบางคนใช้ร่างกายนึกถึงอันนี้ก็ต้องขออภัยนะคะสำหรับ เพศที่3พี่ฝนจะขอใช้ สิ่งที่ดีในการที่เอามา เล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะเวลาเขามีคำพูดหรือกิริยาท่าทางอ่ะเขาจะทำเกินผู้หญิงใช่ไหมเราเอาอันนั้นอ่ะมาใช้ให้แบบว่าเราแบบว่าขยับตัวหรือว่าพูดเสียงต่ำเสียงสูงเป็นการนำความรู้สึกของเรามันจะรู้สึกดีกว่ามากๆเลยนะกับการบอกโอ๊ยฉันมีความสุขจังเลยโอ๊ยฉันมีความเบิกบานจังเลยแต่ไม่ใช่ โอ๊ยวันนี้ฉันมีความสุขมากลักษณะนี้เลยแล้วเพื่อนๆถ้าเป็นผู้หญิงก็จะทำได้ง่ายหน่อยเนาะแต่ถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะอะไรล่ะ ทำให้มันแบบมีการกระเซ้าเย้าแหย่กับตัวฉันเองอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเอาที่เรารู้สึกว่า มันแตกต่างจากอารมณ์เรียบง่ายอารมณ์ธรรมดาอารมณ์เฉยๆอ่ะ น่าจะเข้าใจเนาะในลักษณะนี้ที่พี่ฝนพยายามอธิบายเนาะพี่ฝนส่งเป็นเสียง การพูดของพี่ฝนเนี่ยมันรู้สึกตื่นเต้นไหมเวลาพี่ฝนพูดเนี่ยพี่ฝนแบบรู้สึกแบบเสียงดัง พี่ฝนพูดเร็วมันจะรู้สึกแบบ กระตือรือร้นไหม มันก็รู้สึกดีกว่าเวลาพี่ฝนไลฟ์ผ่านกล้องใช่ไหมคะเพราะอันนั้นจะเห็นหน้าตาด้วยมันก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งแต่อันเนี้ยเป็นการใช้หูฟังแล้วก็คือรู้สึกฟังแล้วรู้สึกตื่นเต้นไหม มันไม่ได้เหมือนการอ่านเนาะเพราะอันนี้เป็นการเล่าจากประสบการณ์จริงแล้วพี่ฝนมีความรู้สึกตื่นเต้นไงพอตื่นเต้นแล้วมันก็เลยออกไปทางน้ำเสียงแล้วก็คำพูดนะ มันจะรู้สึกตื่นเต้นตามใช่ไหมคะอันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเมื่อวานพี่ฝนก็ได้มีการทำประโยชน์มีการเล่าถึงวิธีเทคนิคแบบเนี้ยในการที่บอกให้น้องเขาแบบว่าให้นึกถึงก็คือเขาเป็นพนักงานของเซเว่นแล้วเขาไปทำขายลูกชิ้นแล้วก็มีวันที่เขามีลูกค้าเยอะๆพี่ฝนก็เลยบอกเทคนิคนี้นะคะว่าให้นึกถึงวันที่มีลูกค้าเยอะๆเลยเนี่ยเวลาที่แบบว่าลูกค้ายังไม่มาก็เช้ามาให้มีคำพูดดีๆแล้วนึกถึงวันที่มีลูกค้ามาเหมาลูกค้าเข้าเยอะแยะมากมาย มันรู้สึกดีไหมลูกค้าที่เข้าเยอะกับวันที่ลูกค้าเข้าน้อยแต่เราจะ ส่งผ่านในรัศมีใน ความรู้สึกที่เราส่งต่อออกไปมีการยิ้มแย้มแจ่มใสอะไรอย่างเงี้ยเรานึกถึงในใจของเราแล้วเดี๋ยวจะเป็นการเหนี่ยวนำจะพูดเนอเนาะเป็นการเหนี่ยวนำร่างกายของเราและกฎแรงดึงดูดเขาก็จะทำงานง่ายๆเลยกฎแรงดึงดูดทำงานทุกอย่างนะ จะทุกข์จะเศร้าจะสุขจะร่าเริงเบิกบานเขาทำงานหมดและทำงานตามความ รู้สึกนั้นเลยแล้วมันจะดีกว่าไหมที่เรารู้สึกดีแล้วเรื่องดีๆจะเข้ามากับความรู้สึกทุกข์แล้วเรื่องไม่ดีเข้ามาเราส่งต่อความรู้สึกอันไหนอันไหนอยากให้เกิดนะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่พี่ฝนทำอยู่นะคะอ่ะก็ไปเรื่องถัดไปในเรื่องของ การทำประโยชน์ของพี่ฝนพี่ฝนดูหลานเนาะแล้วพี่ฝนก็เลยกลับกลายว่าเวลาพี่ฝนเจอเด็กๆเป็นเพื่อนของเขาที่ไปเล่นด้วยหรือว่าอะไรหรือเพื่อนข้างบ้านอะไรเงี้ยซึ่งบางทีแม่เขาก็ยังแบบว่าไม่ได้เปิดรับเรื่องของจิตวิญญาณเนาะในเรื่องของความรู้สึกในการที่เรา สอนลูกสอนหลานเราในแต่ละวันซึ่งพี่ฝนก็ อ่ะเข้าใจเนาะแต่เราก็จะ รับฟังและเราก็ส่งผ่านความรู้สึกดีๆผ่านที่เด็กเขา ก็อะไรที่เราคิดได้อะไรที่เราสั่งสอนหลานเราเราก็สั่งสอนเขาด้วยในลักษณะที่ไม่ไปก้าวก่ายแม่เขาลักษณะที่แบบว่าเราก็ส่งผ่านความรู้สึกอะเราพูดเพราะเราแบบว่าให้กำลังใจเขาเราชมเขา แล้วการที่ทำที่ดีที่สุดของพี่ฝนเวลาคุยกับแม่เขาซึ่งยังไม่ได้เปิดรับเรื่องนี้พี่ฝนก็จะรับฟังอะไรที่เขาแบบว่าไม่พอใจเราก็รับฟังแต่ก็ต้องคอยเบรกความรู้สึกของตัวเองออกมาเพราะบางทีเราอาจจะไปรับ สิ่งที่เขาถ่ายทอดมาบางทีพี่ฝนไปรับโดยไม่รู้ตัวเนาะอันนี้ก็ต้องมีสติตลอดเวลาเหมือนกันนะคะก็ขอให้เพื่อนๆพี่น้องของพี่ฝนที่เดินทางสายนี้ ใช้สติแล้วก็อยู่กับลมหายใจ มีการนั่งสมาธิควบคู่ทำไม่ได้ไม่ชอบทำก็นั่งเงียบๆเฉยๆก็ได้นะคะแล้วเราก็ดูความคิดของเราและเรากลับมามีสติให้บ่อยครั้งอันนี้ก็คือเป็นการเริ่มแรกของพี่ฝนนะคะซึ่งบางคนที่อยู่ในแนวแบบว่าไปเห็นสิ่ง ดีๆสิ่งมหัศจรรย์เห็นทวยเทพสื่อสารกันได้เนี่ยก็จะเป็นอีกขั้นหนึ่งก็ยินดีด้วยมากๆเลยนะคะพี่ฝนก็ยังต้องใช้ชีวิตอยู่กับหลานนะคะก็จะต้องเจอเรื่องนู้นเรื่องนี้แต่ก็จะพยายามปรับความคิดแล้วก็อารมณ์ให้อยู่ในแนวกลับมา อยู่ในด้านดีให้ได้เร็วที่สุดอันนี้คือในสิ่งที่พี่ฝนทำได้ในแต่ละวันนะคะแล้วก็ส่งความปรารถนาดีในทุกๆคนที่เจอในแต่ละวันในลักษณะที่เจอเด็กหรือเจอพ่อแม่เขา ก็จะพูดในลักษณะที่สามารถพูดได้ อันไหนพูดไม่ได้ก็ลักษณะรับฟังยิ้มนะคะ เพราะว่าเราไปแย้งเขาก็จะไม่ถูกชะตาจะไม่ชอบหน้ากันซะเปล่าๆ ซึ่งเขาก็อยู่ในความไม่รู้ ก็เหมือนเราตอนสมัยเริ่มแรกเราก็ไม่รู้ แล้วก็คิดว่าในประสบการณ์ในแต่ละวันของเขาก็จะเป็นบทเรียนอีกอย่างหนึ่งของเราเหมือนกันนะคะ เขาก็จะเป็นกระจกสะท้อนตัวพี่ฝนออกมานะคะ ว่าพี่ฝนยังอยู่ในขั้นไหนผ่านได้หรือเปล่า แต่ก็จะได้รับคำชมจากหลาน เพราะพี่ฝนก็จะถามเขาอะเนาะว่าโอเคป้าใจดีไหม ป้าเป็นนางฟ้าไหม เขาก็บอกป้าเป็นนางฟ้า เพราะว่าแม่เขาหมายถึงว่าแม่ของเพื่อนนะคะ เขาก็จะแบบว่าเอ็ดลูกบ้างด่าลูกบ้าง เมื่อวานก็เป็นฟืนเป็นไฟ ซึ่งตรงนี้เด็กเขาก็จะเห็นเนาะ แล้วเขาก็จะมาเห็นป้าของเขา เราก็เลยแบบว่าเราจะไม่ตี พี่ฝนไม่เคยตีหลานเลย เพราะคิดว่าเขาก็เป็นดวงจิตบริสุทธิ์เนาะ มันเป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องดูแลปลูกฝังอบรมในสิ่งที่ดีให้กับเขา การที่ไม่ทำร้ายร่างกายของเขานี่ก็คือเป็นสิ่งที่พี่ฝนควรจะทำนะคะ พี่ฝนไม่ตีหลานค่ะ แต่การเลี้ยงดูการปลูกฝังลูกหลานของแต่ละครอบครัวพี่ฝนก็จะไม่ก้าวก่าย แต่ว่าเท่าที่ทำได้ก็คือจะชมเขาเมื่อเขาทำดี พี่ฝนก็มาเล่าประสบการณ์ตรงในเรื่องดีๆ เพื่อที่เพื่อนๆพี่น้องของพี่ฝนจะได้นำประสบการณ์ของพี่ฝน เพื่อจะได้เป็นประโยชน์ไปนำปรับใช้กันนะคะสำหรับเพื่อนพี่น้องที่อายุน้อยกว่า แต่อายุจิตวิญญาณก็เท่ากันนะคะ ถ้าเราเปิดรับแล้วก็ให้โอกาสได้เขาได้โดดเด่นออกมาวิ่งเล่นอยู่ในชีวิตประจำวันของเพื่อนๆพี่น้องทุกคน แล้วจะรู้เลยค่ะว่าเพื่อนๆพี่น้องทุกคนมีสิ่งมหัศจรรย์ มีสิ่งที่เสกสรรได้ให้กับชีวิตของเพื่อนๆทุกคนได้เลยนะคะ เพียงแต่เราต้องปลุกเขา เราต้องให้กำลังใจเขา เราต้องส่งความรักออกจากตัวเราด้วยความจริงใจนะคะ เพราะเขาอยู่ในตัวเรา เราโกหกเขาไม่ได้เลย เขารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเรา เขารู้เยอะกว่าเราด้วยซ้ำ แต่เราจะต้องมีการส่งบอกรักขอบคุณแล้วก็ขอโทษในบางสถานการณ์นะคะ ทำบ่อยๆ ทำถี่ๆเลยนะคะ ทำแล้วก็ส่งผ่านเป็นความรู้สึกไปถึงเขาให้ได้นะคะ เขารอเพื่อนๆพี่น้องทุกคนอยู่นะคะ เปิดให้เขาได้ออกมาโลดแล่นแล้วก็เสกสรรชีวิตของเพื่อนๆทุกคนให้ได้ดั่งใจค่ะ สวัสดีค่ะ